สวัสดีค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life รายการที่จะนำเราทั้งหลายศึกษาพระวจนะของพระเจ้า และเฝ้าเดี่ยวไปพร้อมๆกันนะคะ ในวันนี้ข้าพเจ้าจุรีรัตน์ แซ่ตั้ง จะนำเราทั้งหลายศึกษาผ่านพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรม ฟีลิปปีบทที่ สี่ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ เจ็ด ค่ะ
ฟีลิปปีบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงเจ็ด
เพราะฉะนั้นพี่น้องของข้าพเจ้า ผู้เป็นที่รัก เป็นที่ปรารถนาอย่างยิ่ง เป็นที่ยินดี และเป็นมงกุฎของข้าพเจ้า ท่านที่รักทั้งหลาย จงยืนหยัดมั่นคงเช่นนี้ในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด ข้าพเจ้าขอเตือนนางยูโอเดีย และขอเตือนนางสินทิเค ให้มีจิตใจปรองดองกันในองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าขอร้องตัวท่าน ด้วยท่านผู้เป็นเพื่อนร่วมงานอย่างแท้จริง จงช่วยผู้หญิงทั้งสอง ที่สู้เพื่อข่าวประเสริฐร่วมกับข้าพเจ้า เคลเมน และคนอื่นๆ ที่เป็นเพื่อนร่วมงานของข้าพเจ้า ซึ่งชื่อของเขาทั้งหลายมีอยู่ในหนังสือแห่งชีวิตแล้ว จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด จงให้ความอ่อนสุภาพของท่านทั้งหลายประจักษ์แก่ทุกคน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์
ในพระธรรมฟีลิปปีบทที่ สี่ ข้อ หนึ่งถึงข้อที่ เจ็ด ข้าพเจ้าเมื่ออ่านแล้วได้เห็นสองสิ่งที่สำคัญมากๆ ข้าพเจ้ายกสิ่งแรกก่อนเลยละกัน ข้าพเจ้าได้เห็นว่าสิ่งหนึ่งที่อาจารย์เปาโลได้พูดถึง มีผู้หญิงสองคนเกิดการทะเลาะกัน คือนางยูโอเดียแล้วก็นางสินทิเค นั่นหมายความว่าในคริสตจักรของพระเจ้าเองนั้นมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเราเองนั้นยังคงทะเลาะเบาะแว้งกันได้ การทะเลาะเบาะแว้งถ้าพูดถึงแล้ว เราทะเลาะเบาะแว้งได้ใน ชีวิตของเราอยู่ละ เมื่อเราเป็นเด็กจนโตเนี่ยบางครั้งเรามีเรื่องกับพ่อแม่เรา เรามีเรื่องกับพี่น้องของเรา เรามีเรื่องกับเพื่อน บางครั้งคนรัก บางครั้งเพื่อนร่วมงาน บางครั้งแฟน หรือบางครั้งญาติมิตรสหาย เรามีเรื่องกับคนมากมาย ถ้าสมมติว่าทัศนคติของเรานั้นมันไม่ตรงกัน แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในฐานะของคนที่เชื่อพระเจ้าและคริสเตียน การทะเลาะเบาะแว้งกันของคริสเตียนนั้นเกิดประโยชน์มากแค่ไหน หรือว่าเกิดการทำลายล้างมากแค่ไหน ในกลุ่มของคนที่เชื่อ และต่อสังคมที่ไม่เชื่อ จริงๆแล้วในพระวจนะของพระเจ้าตั้งแต่พระธรรมเดิมจนถึงพระธรรมใหม่ ล้วนมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มนุษย์เราเองนั้นเป็นคนที่ต้องอยู่ร่วมกันและเมื่อมนุษย์เริ่มเกิดความสัมพันธ์ต่อกันและกันเป็นไปได้ที่เราเองนั้นจะได้พบเจอแต่เรื่องที่ไม่ลงรอยกันในคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เองนั้นเมื่อสอนให้เราอธิษฐานพระองค์พูดไว้ประโยคหนึ่งเช่นเดียวกันว่า เมื่อท่านอธิษฐานจงอธิษฐานตามอย่างนี้ว่า ขอโปรดทรงยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น นั่นหมายความว่าพระองค์ก็เห็นเช่นเดียวกันว่ามนุษย์เราหลีกไม่พ้นเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งแน่ๆและพระเยซูคริสต์สอนว่าเมื่อเราเองนั้นปรารถนาให้พระเจ้ายกโทษความผิดของเราเชื่อไหมคะยังไงพระองค์ก็ยกโทษให้เราพระองค์รักเราแต่พระองค์ก็ถามเราว่าแล้วเราล่ะถ้าเราเองนั้นมีปัญหากับพี่น้องและเราเองนั้นอยากให้พี่น้องของเราเองนั้นยกโทษให้กับเราเราเองนั้นก็ปรารถนาเมื่อเราทำผิดกับเขาแต่ถ้าเขาทำผิดกับเราล่ะเราเองนั้นถามตัวเราเองว่าเราสามารถยกโทษให้เขามากน้อยแค่ไหน การยกโทษถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะและการยกโทษนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตของคนที่เชื่อพระเจ้า ถามว่าทำไมการทะเลาะเบาะแว้งหรือการไม่คืนดีกันนั้นมีอิทธิพลมากมายในคริสตจักรของพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะในเมื่อคนมากมายเขารู้ว่าคริสเตียนนั้นมีลักษณะสำคัญก็คือความรักพระเจ้าทรงเป็นความรักดังนั้นคนที่เชื่อพระเจ้าจำเป็นจะต้องสำแดงความรักให้กับคนอื่นได้เห็นถ้าคนที่เป็นคนที่เชื่อพระเจ้าด้วยกันทะเลาะเบาะแว้งกันเขาไม่มีความรักให้แก่กันและกันเราเองนั้นจะนำคนอื่นมาถึงพระเจ้าได้ยังไงกันเราจะกล้าพูดเต็มปากเต็มคำหรือว่าเนี่ยมันเชื่อพระเจ้าสิพระเจ้าเป็นความรักนะแต่เขาก็ย้อนถามเราว่าเอ้าที่คุณยังทะเลาะเบาะแว้งกันเลยแล้วคุณจะบอกว่าพระองค์เป็นความรักได้ยังไงกัน ดังนั้นเนี่ยอาจารย์เปาโลเลย ใช้สิ่งนี้บอกกับคนในคริสตจักรฟีลิปปีเช่นเดียวกันว่าเรื่องของผู้หญิงสองคนนี้เนี่ยท่านทั้งหลายจงช่วยจัดการและเป็นธุระให้เขาทั้งสองปรองดองกันโดยเร็วให้เขาเห็นแก่ข่าวประเสริฐให้เขาเห็นแก่พระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อคนมากมายจะได้เห็นพระเจ้าผ่านชีวิตของการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและการปรองดองกัน ข้าพเจ้าก็หวังเช่นเดียวกันนะคะอยากให้คริสตจักรของพระเจ้าและชุมนุมชนของผู้เชื่อสำแดงความรักของพระองค์ไปสู่คนมากมายโดยการที่เขาเองนั้นจะสำแดงตัวว่าเขารักกันและกันและถ้าท่านมารู้จักพระเจ้าท่านทั้งหลายก็จะได้รับความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่เคลื่อนไหวและครอบครองอยู่ อีกเรื่องหนึ่งเมื่อเราอ่านจากพระธรรมฟีลิปปี ตั้งแต่ข้อที่สี่ในข้อที่เจ็ด ข้าพเจ้าเชื่อว่าท่านทั้งหลายคุ้นกับข้อที่สี่ถึงเจ็ดอย่างดี จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดคำถามนี้น่าสนใจนะคะทำไงเราถึงจะยิ้มได้ตลอดเวลาและชื่นชมยินดีได้ตลอดเวลา ข้าพเจ้า ใช้ชื่อใน Facebook นะคะเนาะหรือว่าหรือว่าชื่อใน อีเมลต่างๆข้าพเจ้าใช้ชื่อของตัวเองว่า Sun Smile นะคะ เมื่อวานเมื่อข้าพเจ้าได้สอนพระวจนะของพระเจ้าให้กับ สมาชิกที่โบสถ์คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาชอบชื่อของข้าพเจ้าที่ตั้งไว้อย่างเป็นทางการในสื่อ อินเทอร์เน็ตต่างๆมากมายเขาบอกว่าเมื่ออ่านแล้วเขารู้สึกว่า มันเป็นชื่อแห่งความสุขมันเป็นชื่อที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเขาอยากจะมีชื่ออะไรอย่างเงี้ยบ้างเพราะมันเหมือนกับเป็นตัวขับเคลื่อนทัศนคติของการมีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้าเลยตอบเขาว่าข้าพเจ้าก็เห็นด้วยเพราะเมื่อข้าพเจ้าตั้งชื่อนี้เพราะชื่อเล่นข้าพเจ้าคือซันใช่ไหมคะเมื่อข้าพเจ้าตั้งชื่อซันข้าพเจ้าใช้คำว่าสมายต่อคือการมีรอยยิ้มตลอดเวลามันเป็นการย้ำเตือนข้าพเจ้าเองด้วยเช่นเดียวกันว่าข้าพเจ้าอยากยิ้มได้ทุกวันและข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าคนที่มีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเขาสามารถยิ้มได้อยู่ตลอดเวลาแต่ถามว่าเราเองนั้นจะยิ้มได้อยู่ตลอดเวลาหรือว่ามีความชื่นชมยินดีและมีความสุขในทุกๆวันได้อย่างไรกันในเมื่อ เหตุการณ์ที่เราต้องพบเจอในแต่ละวันคาดเดาไม่ได้บางครั้งเราเจอความสุขเราก็ยิ้มแต่ถ้าเราเจอความทุกข์ล่ะถ้าเราเจอปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขหรือต้องตัดสินใจเราจะยิ้มยังไงอะ สิ่งนี้ง่ายมากในข้อที่ ห้าหรือข้อที่หกและข้อที่เจ็ดได้กล่าวอย่างชัดเจนว่า ปัญหามันยังมันยังคงเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆแต่อาจารย์เปาโลบอกว่าท่านทั้งหลายจะสามารถชื่นชมได้ท่านทั้งหลายจะต้องพึ่งพาพระเจ้าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนและการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองความคิดและจิตใจของท่านไว้ในองค์พระเยซูคริสต์ แน่นอนปัญหาเกิดขึ้นเรามีความทุกข์ใจแต่สำหรับคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วคริสเตียนมีทางออกนะคะ ท่านทั้งหลายอธิษฐานได้ และถ้าท่านทั้งหลายอธิษฐาน คำตอบยังไม่มาจากพระเจ้าการช่วยเหลือยังมาไม่ถึง อย่าเพิ่งหยุดพระคัมภีร์บอกว่าวิงวอน เราต้องวิงวอนมากยิ่งขึ้นนะคะเมื่อเราวิงวอนมากยิ่งขึ้นแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำในการอธิษฐานถ้าถ้าพี่น้องทำได้นะคะลอง ขอบพระคุณพระเจ้าเมื่อท่านมองย้อนไปในอดีตข้าพเจ้าเชื่อว่า ท่านเห็นพระคุณของพระเจ้ามาตลอดเวลา ลองเริ่มอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยและท่านจะได้เห็นว่าถ้าพระเจ้าทรงช่วยเราในอดีตมาแล้วมากมายนับครั้งไม่ถ้วนทำไมในปัญหาความทุกข์ร้อนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันพระองค์จะไม่ทรงช่วยเราอีกพระองค์จะทรงช่วยเราตลอดไปดังนั้นแค่อดทนและรอคอย สิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าชอบมากกว่านั้นอีกข้าพเจ้าชอบข้อเจ็ด พระคัมภีร์ตอนนี้อาจารย์เปาโลให้คำยืนยันที่หนักแน่นมั่นคงมากๆบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะได้รับหลังจากเราอธิษฐานการอธิษฐานคือการมอบความไว้วางใจของเราไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพราะเมื่อเราเริ่มต้นอธิษฐานหมายความว่าเรารู้แล้วว่าตัวเราเองไปต่อไม่ได้ แต่เมื่อเราเองนั้นเริ่มอธิษฐานกับพระเจ้าและเอาทั้งหมดที่เรามีใส่ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์และเรามอบความไว้วางใจนี้ให้กับพระเจ้าเป็นคนจัดการ นั่นหมายความว่าเมื่อเรามอบให้กับพระองค์พระองค์จะประทานสิ่งหนึ่งให้กับเราอันดับแรกหลังจากที่เราอธิษฐานเสร็จ สันติสุข เป็นสันติสุขที่เราเกินความเข้าใจมันจะคุ้มครองหัวใจของเรามันจะคุ้มครองความคิดของเราให้เรายังกลับมามั่นใจในพระเยซูคริสต์ที่เราได้รู้จัก ครั้งหนึ่งข้าพเจ้า เคยเศร้าจนถึงที่สุด ข้าพเจ้าเลยตัดสินใจร้องไห้เป็นเวลาถึงห้านาทีในห้องส่วนตัวคนเดียว แต่เมื่อร้องไห้ไปสักพักหนึ่งอยู่ดีมีเสียงหนึ่งขึ้นมาในหัวบอกว่าสั้น อธิษฐาน สั้น วางใจเรา แค่นั้นแหละข้าพเจ้าก้มศีรษะลงอธิษฐาน เมื่อข้าพเจ้าเริ่มต้นอธิษฐาน ความร้องไห้นั้นค่อยๆหยุดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยข้าพเจ้าแปลกใจตัวเองมาก ข้าพเจ้าอาเมนเสร็จปุ๊บข้าพเจ้ากลับมาหัวเราะและยิ้มได้อย่าง มากมายทีเดียวข้าพเจ้าหัวเราะให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วว่าสันติสุขที่เกินความเข้าใจมันหลั่งไหลลงมา ดังนั้นในวันนี้อยากหนุนใจเราทั้งหลาย วางใจพระเจ้าเท่านั้นเอง ท่านจงเชื่อในพระองค์อย่าหยุดที่จะวิงวอน อย่าหยุดที่จะอธิษฐาน เชื่อเลยค่ะ แม้ปัญหายังแก้ไขไม่ได้ในวันนี้ แต่ท่านจะได้รับสิ่งหนึ่งที่ใหญ่ที่สุด ความสุข และท่านจะชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้ทุกเวลา